วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าทึ่งมากๆครับ เป็นเรื่องที่อยู่ตรงกลางระหว่างโลกของประสาทวิทยาศาสตร์ มิตรภาพ และแก่นแท้ของความเป็นตัวเราเลยก็ว่าได้ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากงานของนักประสาทวิทยาคนหนึ่งชื่อ Steve Ramirez ซึ่งเขาไม่ได้แค่พยายามจะทำความเข้าใจความทรงจำนะ แต่เขาตั้งใจจะควบคุมมันให้ได้ ฟังดูเหมือนพล็อตหนัง Sci-Fi เลยใช่ไหมครับ แต่สำหรับ Ramirez กับอาจารย์ของเขาแล้วเนี่ยคำถามนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยเข้าไปในสมองของเรา เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า มานานเป็นร้อยปีแล้วนะครับที่นักวิทยาศาสตร์พยายามตามล่าสิ่งที่เหมือนกับเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการเลย ก็คือร่องรอยของความทรงจำที่จับต้องได้ในสมองที่เขาเรียกกันว่า Engram ครับ สมัยก่อนนู้นเลยนะครับ มันมีการเถียงกันหนักมากเลยว่า สมองเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันเหมือนเป็นตาข่ายผืนใหญ่ที่เชื่อมกันไปหมดเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เชื่อว่า เฮ้ย ไม่ใช่ มันคือเซลล์เล็ก ๆ นับล้านๆที่ทำงานแยกกันต่างหาก และสุดท้ายนะครับ คนที่มาไขข้อข้องใจนี้ก็คือซานติอาโก รามอน อี คาหาวนี่แหละครับ เขาพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆเลยว่า ไอ้เจ้าเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์นี่แหละคือตัวต่อจิ๊กซอว์ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่ความทรงจำของเรา แต่ถึงจะรู้ว่าความทรงจำมันอยู่ในสมอง การจะหาว่าความทรงจำเรื่องเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเป๊ะๆเนี่ย โหมันยากมาก ยากซะจนนักประสาทวิทยาเก่งๆ อย่างคาร์ล แลชลีย์ถึงกับต้องถอดใจแล้วก็ประกาศเลยว่าภารกิจนี้มันล้มเหลว แล้วเรื่องราวก็เหมือนจะจบลงตรงนั้น จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่อย่าง Steve Ramirez กับอาจารย์ที่ปรึกษาของเขาซูหลิวที่ MIT ตัดสินใจหยิบปริศนาเก่าเก็บ100 ปีอันนี้ขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขามาพร้อมกับไอเดียใหม่ที่แบบสุดขั้วไปเลย แล้วไอเดียของพวกเขามันคืออะไรน่ะหรอครับ มันล้ำไปกว่าการแค่ หาความทรงจำให้เจอ แต่มันคือการเปิดมันขึ้นมาเลยครับ โดยใช้แค่แสง สไลด์นี้เจ๋งมากเลยครับ มันอธิบายเทคนิคที่พลิกวงการของพวกเขาเลยนะ คือมันเป็นแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าไปควบคุมความทรงจำได้เลยนะฮะ เริ่มจากเขาจะไปแท็กหรือติดป้ายเซลล์สมองที่ทำงานตอนที่เราสร้างความทรงจำขึ้นมา จากนั้นก็ฝังสายไฟเบอร์ออปติกที่เล็กมากๆเข้าไปในสมอง แล้วสุดท้ายแค่ยิงแสงสีน้ำเงินเข้าไปปึ้ง ความทรงจำนั้นก็กลับมาเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกดปุ่ม play เลย แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าทำแบบนี้ได้ มันจะเปิดประตูไปสู่อะไรได้บ้าง เราอาจจะมีอนาคตที่สามารถใช้ความทรงจำดีๆ มาสู้กับโรคซึมเศร้า หรืออาจจะปิดความทรงจำที่เลวร้าย เพื่อรักษาคนที่เจ็บปวดจากเหตุการณ์สะเทือนใจ มันคือการมองว่าความทรงจำของเราเนี่ยเป็นเหมือนกล่องเครื่องมือสำหรับซ่อมแซมสมองได้เลย แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ในเวลาไม่นาน Ramirez ก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยว่า ความทรงจำน่ะมันไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบๆ แต่มันแบกอารมณ์ความรู้สึกไว้มหาศาล และบางครั้งมันก็ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ด้วย Ramirez เป็นนักวิ่งมาตลอดชีวิตครับ แล้วเขาก็ทำความฝันให้เป็นจริงได้สำเร็จ นั่นคือการวิ่งเข้าเส้นชัยในการแข่งขัน Boston Marathon แต่แล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับ ความทรงจำแห่งชัยชนะ และความภาคภูมิใจของเขา ก็ถูกเขียนทับด้วยเสียงระเบิด โศกนาฏกรรม และความโกลาหล เหตุการณ์ครั้งนั้นมันทิ้งความทรงจำที่เจ็บปวดฝังลึกไว้เลยครับ มันคือความรู้สึกของการทำอะไรได้ไม่เลยที่ผูกติดอยู่กับคำถามที่ว่า ถ้าหากว่าที่มันวนซ้ำอยู่ในหัวของเขาไม่ยอมหยุด แล้วก็เป็นซูอาจารย์ของเขาเนี่ยแหละครับ ที่ให้มุมมองที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เขาบอกว่าใช่เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ความหมายที่เราให้กับอดีตต่างหากคือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงมันได้เสมอ แล้วคำถามก็คือ เราจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีกับอดีตได้ยังไงล่ะ ตรงนี้แหละครับที่มันพาเราไปสู่แนวคิดที่เรียกว่าอัตลักษณ์เชิงเรื่องเล่า หรือก็คือเรื่องราวที่เราเล่าเกี่ยวกับตัวเอง มันเหมือนกับปรัชญาสุดคลาสสิกเรื่องเรือของทีเซียสเลยครับ ลองนึกภาพเรือลำหนึ่งที่ชิ้นส่วนทุกชิ้นค่อยๆ ถูกเปลี่ยนไปทีละอัน คำถามคือ สุดท้ายแล้วมันยังเป็นเรือลำเดิมอยู่หรือเปล่า ความทรงจำของเราก็เหมือนกันครับ เหมือนไม้กระดานบนเรือนั่นแหละ บางชิ้นอาจจะถูกเปลี่ยนถูกตีความใหม่ แต่เรื่องราวที่เป็นตัวตนของเราก็ยังคงเป็นเราอยู่ดี Ramirez ยกตัวอย่างได้เห็นภาพมากเลยครับ เขามีความทรงจำหนึ่งที่สมัยก่อนชอบเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังเป็นเรื่องตลก ประมาณว่า โอ้ย ให้เล่าให้ฟังมา ตอนที่เมาแล้วไปตกพุ่มไม้เหมือนคนบ้าเลย สะดุดขอบคางนิดเดียวกลายเป็นเพื่อนซี้กับต้นไม้ไปเลยว่ะ อะไรแบบนั้น แต่พอถึงวันที่เขาต้องยอมรับความจริงเกี่ยวกับปัญหาการเสพติดของตัวเอง เขาต้องกลับไปดูความทรงจำเดิมเป๊ะๆ แต่เล่ามันใหม่อีกครั้งด้วยความจริงที่เจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ผมตื่นมาบนเตียงที่ชุ่มไปด้วยเลือด อาการอยากยามันรุนแรงมากจนร่างกายผมแทบจะดับไปเลย เห็นไหมครับ เหตุการณ์เดียวกันแท้ๆ แต่เป็นเรื่องเล่าสองเรื่องที่ต่างกันสุดขั้ว ไอ้ขบวนการที่เรากลับไปหาความหมายใหม่ๆ จากเรื่องราวที่ยากลำบากในชีวิตเนี่ยแหละครับ ที่นักจิตวิทยาเขาเรียกว่า การเติบโตหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญ หรือ Post Traumatic Growth มันคือวิธีที่คนเราสามารถเปลี่ยนบาดแผลที่เจ็บปวดที่สุด ให้กลายเป็นที่มาของความแข็งแกร่งได้นั่นเอง สำหรับ Ramirez แล้วนะครับ การเดินทางทั้งในโลกวิทยาศาสตร์ และโลกข้างในใจตัวเองครั้งนี้เนี่ยมันกำลังจะมาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดเมื่อเขาต้องเจอกับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลายปีเลยครับ หลังจากที่ซูอาจารย์และเพื่อนรักของเขาจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ในวันที่ Ramirez ต้องขึ้นไปนำเสนอวิทยานิพนธ์จบของเขา เขาได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่า ความทรงจำนี่แหละ ที่ทำให้เรื่องราวและสิ่งที่อาจารย์ของเขาสร้างไว้ยังคงอยู่ ยังไม่หายไปไหน ณจุดนั้นเองครับ วิทยาศาสตร์ที่เขาทำมาตลอด มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวแบบสุดๆ ไปเลย เขาได้เรียนรู้ว่าถึงแม้ว่าคนจะจากเราไป แต่ร่องรอยของเขา หรือที่เรียกว่า Engram ในสมองเราเนี่ย มันจะยังอยู่กับเราเสมอ และมันจะคอยหล่อหลอมตัวตนของเราต่อไป สรุปก็คือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงอดีตเนี่ย มันสอนให้ Ramirez รู้วิธีเปลี่ยนความทรงจำก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมันสอนให้เขารู้ว่าตัวเราเองนี่แหละ ที่สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นความทรงจำให้กับคนอื่น เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ถ้าตัวตนของเราคือสิ่งที่เราจดจำแล้วจริง ๆ แล้วเราคือใครกันแน่ เพราะความทรงจำมันอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเขียนตัวตนของเราในปัจจุบัน และอนาคตอยู่ในทุกๆ วินาที